JK โนสวัสดีค่ะ บ้านหลักแสนมานำเสนอให้ชมอีกแล้วนะคะ ต้องการบ้านและที่ดินราคาย่อมเยานะคะ กดกระดิ่งหน้าช่องเราไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปที่ดินแปลงสวยราคาประหยัดแบบนี้นะคะ แปลงนี้เจ้าของบ้านขายเองค่ะ แต่กรณีนัดชมนะคะ ขอความกรุณานัดหมายล่วงหน้าก่อน 1 วันนะคะ บ้านพร้อมที่ดินตามสภาพค่ะ เนื้อที่ขนาด 115.8 ตารางวา ราคา 820,000 บาทค่ะ ราคานี้ฟรีโอนด้วยนะคะ บ้านกาดฮาว ตำบลสะลวง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ 820,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวบ้านมี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถงค่ะ ฟรีแอร์ 1 เครื่อง และแถมชุดแท็งค์น้ำ ปั๊มน้ำ พร้อมเครื่องทำน้ำอุ่นให้เลยนะคะ ที่ดินโฉนดครุฑแดงค่ะ มีไฟฟ้าและประปาครบ มีถนนสาธารณะค่ะ พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ เหมาะสำหรับการทำบ้านสวนยามเกษียณ หรือการอยู่อาศัยแบบต้องการความสงบที่เรียบง่ายนะคะ หนีความวุ่นวาย แปลงนี้เหมาะมากค่ะ อยู่ใกล้ถนนสายรอง ปายแม่ฮ่องสอน 150 เมตร ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ 32 กิโลเมตร ห่างจากโรงพยาบาลนครพิงค์ 24 กิโลเมตร ห่างจากที่ว่าการอำเภอแม่ริม 17 กิโลเมตร อยู่ใกล้ๆมีร้านค้า มีตลาดสด มีชุมชน เป็นตลาดสดในชุมชนนะคะ ทั้งเช้าและเย็นค่ะ ในรัศมี 500 เมตรเท่านั้น สนใจติดต่อนัดชมได้นะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ มีเบอร์ติดต่อใส่ไว้ให้แล้วใต้คลิปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ